สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวม ของวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยตัวงวดของเลขนาคราช ของวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย รวย รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตัวรูดเลขราชวางไว้ แปดเก้าศูนย์ นะครับผม เป็นสูตรตัวรูดนะครับ ไม่เกี่ยวกับคู่วินนะครับ แต่อาจจะมีมาชนกันบ้างเหมือนกันบ้าง ก็ให้เข้าใจว่า สูตรรูดเป็นสูตร สูตร สูตรหนึ่ง สูตรคู่วิน หก ตัวเป็น สิบห้า คู่ เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับผม นะครับ เลขราชใช้ สอง สูตร สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบสูตรรูดนะครับผม สูตรรูด อยากนำมาวินกับชุดวินก็ได้นะครับผม อย่างเมื่อวานนะครับผม แปดเก้าศูนย์ เมื่อนำมาวินกับ แปดเก้าศูนย์ สองสามสี่ ก็คือ แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ นะครับ เมื่อนำมาวินนะครับก็นะครับมาดูครับว่า ก็มี เก้าสอง ที่เข้าไปนะครับ เก้าสอง นะครับ นะครับ นะครับมี เก้าสอง คู่เดียวที่เข้าไปนะครับผม นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็นะครับผมพิจารณาไว้นะครับว่า สูตรเลขราชทำไว้แบบนี้นะครับ ส่วนที่เห็นใน สิบห้า คู่นี้ก็มาจากชุดนี้นะครับผม ครับมาจากชุดนี้ทั้งหมดนะครับ สิบห้า คู่ มาดูกันครับผม ผลของ ห้าฮานอยนะครับคือฮานอยรวมที่เรียกรัฐทำมาให้ดูนี้ เข้าตัวใดนะครับผมเข้าดีหรือเปล่า น่าติดตามไหมเราก็มาดูกันเลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออกสอง หก สาม สี่ แปดนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับผม รูดสามตรงนี้ เข้าไปที่รูดสี่ ล่างนะครับ เข้าไปที่รูดแปดล่างนะครับ เข้าไปที่คู่เจาะสี่แปดล่างนะครับได้สี่เด้ง นะครับ กาชาดครับผมผลที่ออก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง เข้าไปที่รูดสองครับผมล่างหนึ่งเด้ง พิเศษครับผมผลที่ออกเก้า สอง เก้า หก ศูนย์ เข้าไปที่รูดสอง บน เข้าไปที่รูดเก้าบน เข้าไปที่คู่เจาะ สอง เก้าบน เข้าไปที่รูดศูนย์ล่าง นะครับผม ได้สี่เด้งนะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออกสี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด เข้าไปที่รูดแปดนะครับผม หนึ่งเด้งครับผม วี พี ครับผลที่ออกหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง เข้าไปที่รูดสอง บน เข้าไปที่รูดสี่ล่าง เข้าไปที่รูดสองล่าง เข้าคู่เจาะสี่ สองล่างนะครับผม สามเด้งนะครับ เรามาเช็คกันก่อนนะครับผมเฉพาะตัวรูดนี้เข้ากี่ครั้งนะครับ แปดครับผม หนึ่ง สอง สองครั้งนะครับผม เก้าครับผมหนึ่ง เก้ามีหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์ครับ ศูนย์มีหนึ่งครั้งนะครับ นะครับผม เท่ากับสี่เด้ง ตัวรูดเข้าสี่เด้งนะห้าหน่อยนะครับผมแล้วก็เข้าสี่ครั้งนะครับผมแล้วก็ตัวเจาะเข้าไป สามคู่เจาะ ก็มีสี่ แปดล่างเฉพาะกิจ สอง เก้า พิเศษบน สี่ สองล่าง วี ไอ พี นะครับผม มาดูครับผมวันที่ สี่นะครับผม เลขนาคราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขนาคราช ฮานอยรวมนะครับ วันที่สี่ตุลาคม เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม วางรูดไว้ที่ แปดเก้าศูนย์ สูตรวินนะครับผม สูตรวินคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ วินกันเลยครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ครับ อ่าขออภัยครับผม หนึ่งสอง นะครับลืมจะออกเก้าหนึ่งสองครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม หนึ่ง หนึ่งสี่นะครับผม หนึ่งห้า สี่ห้า สองสาม สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า นะครับ สูตรของเลขนาคราชก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม ส่วนที่ว่า เข้าดีไม่ดีนั้นเป็น เรื่องของ เอฟ ซี ตัดสินใจนะครับ น่าติดตาม หรือเปล่านะครับผม แต่สำหรับเลขนาคราชเป็นคนทำสูตรนะครับผมเป็นคนทำสูตรเป็นคนคำนวณ เป็นคนชี้แนวทาง เลขนาคราชก็ พูดได้แค่ว่า เดินดีครับผม ครับผมอย่างต่อเนื่องนะครับผม อย่างน้อยๆนะครับผม ตัวคู่เจาะสิบห้าคู่นี้อย่างน้อยนะครับผม คือหนึ่งคู่ขึ้นไป นะครับอย่างกลางก็คือ สามคู่ครับ อย่างมากก็คือนะครับ ห้าคู่ถึงหกคู่นะครับผม นะครับในแต่ละ ในแต่ละวันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ นะครับ ลอง ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ วันนี้เลขราชจะเลือกเลขศูนย์ให้นะครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับ สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับ เลือกให้สี่คู่ นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับผมท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ